ให้เขาหยิบจับแล้วก็ให้กินง่ายขึ้น
อื ม
แล้วก็อ่าเวลาเราให้เนี่ยอาหารอาหารชนิดเนี่ยหนึ่งคืออ่าเสริมจากอาหารที่เขากินจากเป็นอาหารหลักอาหารหลักของช้างคืออะไรครับ
อืม ยา
อ่าเป็นหญ้าเป็นต้นไม้ต่างๆนะครับ อันนี้เป็นเราก็เลยนอกจากบางทีสัตว์มันกินไม่พออ่าหรือในตัวในกรณีที่ช้างมีอายุมากอ่าฟันไม่ค่อยดีระบบย่อยอาหารไม่ดี เราก็จะใช้ตัวอาหารเสริมเนี่ยอ่าป้อนให้ช้างกินนะครับ ซึ่งอ่าตอนนี้เราก็ส่งเสริมให้ให้ควานสามารถทำเองได้นะครับ แล้วก็เราเป็นกิจกรรมอีกกิจกรรมหนึ่งที่เราเรา create ขึ้นมาให้ให้ให้อ่าให้นักท่องเที่ยวหรือว่าให้นักศึกษาได้ได้เรียนรู้ด้วยโอเคแล้วก็เดี๋ยวอ่าน้องตักข้าวประมาณอ่าเดี๋ยวตักพี่บอกตักข้าว ที่ข้าวเนี่ยที่เราตักใส่ก็คือหนึ่งให้มันจับตัวเป็นก้อน
ค่ะ
อ่า เวลาเราปั้นมันจะได้จับตัวเป็นก้อน อ่าเยอะๆเลย
ข้าวนี่ก็คือข้าวแบบที่คนคนกินเลยนะใช่ไหม
อันนี้เป็น หอมมะลิใช่ไหม มิ้น
ข้าวแบบ
เป็นข้าวหอมมะลิสุรินทร์เลยฮะ
ผสมไรซ์เบอร์รี่
ผสมไรซ์เบอร์รี่ด้วยกินดีมากนะครับ
โอ เค
ช้างที่นี่
ช้างติดแกรม
คือหนึ่งหนึ่งอย่างที่เราเห็นนะครับ อย่างคือเขาอยู่กันเป็นครอบครัวจริงๆไม่ใช่แค่ช้างอยู่เป็นครอบครัว คนก็อยู่เป็นครอบครัว เพราะฉะนั้นอาหารต่างๆที่เอามาให้ช้างต้องเป็นอาหารอย่างดี
อืม
ครับ ช้างบางตัวเนี่ยโอเคครับช้างบางตัวเนี่ยคืออาหารอะไรที่แปลกๆที่เขาไม่เคยกินเนี่ยเขาจะระแวง
อืม อ่า
เพราะอ่าบางทีคุณหมอช้างป่วย คุณหมอมารักษาบางทีอ่าเอาป้อนกับกล้วยให้กินใส่ยาป้อนกับกล้วยกินเขาก็จะระแวงแล้วว่าเอ๊ะคุณหมอเอายามาให้ฉันกินหรือเปล่าอะไรเงี้ยอ่าเราก็เลยหนึ่งเราก็เลยเอากล้วย
อ่า
เอากล้วยเพื่อสร้างกลิ่นคือกล้วยจะเป็นอาหารที่เขาชอบ
อ่า
เราก็เลยเอากล้วยมามาให้ผสมให้เขาเพื่อหลอกล่อว่าเออนี่คือเป็นเป็นอาหารที่ไม่ใช่ยานะ
อืม
อ่ะเดี๋ยวขออ่าปอกช่วยกัน
ไลฟ์สดไลฟ์สดชีวิตแบบ New Normal แต่ก่อนเราเป็นการท่องเที่ยวแหละพอทีนี้โควิดเราก็เปลี่ยนรูปแบบการใช้ชีวิตเนาะมาเป็นไลฟ์สดพอไลฟ์สดพอหายโควิดแล้วอ่ะการท่องเที่ยวมันก็เริ่มแบบว่าไม่ได้แบบขนาดนั้นเราก็เปลี่ยนรูปแบบชีวิตเป็นแบบใช้รูปแบบเดิมเหมือนช้างที่ไปแสดงเขาก็จะมีการไลฟ์สดไปด้วยเออเป็นแบบควบคู่กันเพื่อหารายได้อีกช่องทางหนึ่งเพราะเรา ไม่ได้อยู่แค่คนด้วยเราต้องอยู่กับช้างด้วยเราต้อง
อย่างเปลือกกล้วยเฉยๆเวลาถ้าไม่มีกล้วยข้างในช้างจะกินไหมคะ
เอาเงินไปซื้อสับปะรดซื้ออาหารให้ช้างด้วย
กินครับ โดยโดยปกติจริงๆเขากินได้ทั้งเปลือก
อืม
ทั้งเปลือกเลยแต่ว่าพอเราจะมาผสมคือเราต้องเอาเปลือกออกใช่คือปกติเวลา
ต้องเอาออก คือไม่คือแค่เมื่อกี้คือเห็นเขากินทั้งเปลือกแต่อยากรู้ว่าถ้าเปลือกอย่างเดียวไม่มีของหวานข้างในอ่ะเขาก็กินได้ใช่ไหม
ใช่ใช่ กิน กินครับ ซึ่งคือคือจริงๆกล้วยเนี่ยต้นต้นที่เราเห็นนะครับจริงๆกินได้ทั้งต้นทั้งลูกทั้งใบกินได้หมดทุกชิ้นส่วนแต่ว่าอ่ากล้วยสุกเนี่ยเวลาเขาฝึกช้างหรือว่าป้อนยาต่างๆเนี่ยจะใช้เป็นกล้วยสุก
ค่ะ
ต่อให้มีหนึ่งคนหรือสองคนก็ดีต่อให้ยังไง
แต่จริงๆต้นกล้วยก็ให้กินเป็นอาหารหลักได้เหมือนกัน
ก็ บางครั้งหนึ่งก็บุญท่านหนึ่งท่านสองท่านสามท่าน
ครับ
แต่ส่วนมากเขาจะชอบไปทางสายบันเทิง
ขอแรง
ไลฟ์
ขยันเลยนะขยันขยันขยันช่วยเลย
เล่นเกม
ข้าว
ข้าวอุ่นอยู่
ร้อนแล้ว ขยับขยับข้างออกร้อนแล้ว
เอ่ออย่างนี้เหรอ ถ้าเราเราพาทำเขาเขาก็ทำแต่หนูว่าเขาอยากจะทำพวกผลไม้ของหวานขนม คือเอ่อเหมือนเหมือนเด็กอะที่เครียดสมมติว่าเครียดแล้วเครียดถ้าแบบว่าคนไหนให้ของกินอร่อยเขาจะรู้สึก คนนั้น อันนี้
เอา
แต่เหมือนอาหาร healthy
คือช้างก็ยังชอบกินขนมอยู่ว่าง่ายๆไม่ใช่อย่างนี้
อ่างั้นเดี๋ยวเดี๋ยวน้องปั้นปั้นแล้วก็เดี๋ยวให้เพื่อนอาจจะปั้นไม่ต้องใหญ่มาก
หน้าตาโอนิกิรินะครับ
อ่าน่ากินแล้วครับ มา อ่าเดี๋ยวที่
ปั้นให้แน่นไหมครับ
ไม่ไม่เอาตรงไหนอ่าประมาณนี้เลยแน่นๆ
ตรงปลาเลยอ่ะ
เอาเอามุมไหนที่นั่นถ่ายมุมไหนสวย
ปั้น เอากระเป๋าไปฝากพ่อไว้ก่อนทีจะได้มาช่วยพี่เขาปั้นมั่ง
อ่าได้ครับ ผมปั้นต้องชิมก่อน ลองดมดูก่อนครับหอมนะ
หอม
เออฝั่งฝั่งนั้นก็ได้นะ
เอาปั้นเอามาฝั่งนี้สิ
อ่ามาฝั่งนี้ก็ได้
ทำเป็นคลิปไปเลยค่ะ คลิปแล้วไปลงในช่อง
วันนี้ ป้าแบบป้าแบบมือเปล่าจะอร่อยกว่าใส่ถุงมือ
ได้ได้ครับคือคือแล้วแต่ว่าเราจะเติมอะไรเข้าไปอย่างบางทีงาดำ
เติมเกลือ
ที่เคยเติมใส่งาดำเข้าไปด้วยแต่ว่าบางทีงาดำมันกลิ่นบางทีช้างกลิ่นแปลกๆมันก็จะไม่ค่อยกินอะไรเงี้ยแต่ว่าต้องฝึกค่อยๆฝึก
ก้อนยังได้อีกนิดหนึ่ง
อ่ะ
แต่บางครั้งหนูก็ใส่เกลือไปนะ
อ่าอ่าใส่ใส่เกลือใส่มะขามเปียกได้ครับ
ผมว่าเราเอาควรเอาน้ำมันพืชมาเพิ่ม
แล้วใส่มะขามเปียกนี่เพื่ออะไรอะคะ
เอ่อกระตุ้นการกินอาหารครับ
อ๋อสำหรับช้างไม่ไม่ท้องเสียค่ะ
เปรี้ยวไงแซ่บ
ไม่ไม่ไม่คือให้กินไม่ให้กินเยอะครับให้กินนิดหน่อยก็คือ
คือคนละคนมันอาจจะท้องเสีย
เดี๋ยวเก็บกินทีหลัง
มันจะมีความอยากที่กินกินน้ำ
มันจะเลือกเขาเห็นเขาเห็น
จ้ะ
โอเคเดี๋ยวเรา
มันก้อนใหญ่แล้วเหรอ ดมดูดิ
อ่าเดี๋ยวเราลองมาป้อนดู อันนี้กินได้ไหมเนี่ยตัวเล็ก
นี่เขาบอกว่าหอม
กินได้แก้วกินได้
อ่าอ่าลองป้อนดูครับเด็กๆอ่าลองป้อนตัวเล็กด้วยกันเลย
แก้วเคี้ยวด้วยแก้ว
รู้จักกลัวมันนิดนึง
โบโบน้องโบไปถ่ายถ่ายตอนน้องๆป้อนอ่าป้อนป้อนแล้วก็มัดไอ้ปั้นปั้นแล้วก็ป้อนเลย
ปั้นป้อนปั้นป้อน
แอบกินเองเด้อ
แก้วเคี้ยวด้วยแก้ว กลืนเลยอ่ะ
เคี้ยวเลยเหรอ เคี้ยวเลยเหรอ เคี้ยวเลยเหรอ
เคี้ยวด้วย
ร่วงออกมาแล้วน่ะ ร่วงออกมาทั้งก้อนเลย
กลัวแย่งอ่ะ
อ๋อยังยังถือว่าอยู่ในนี้เลยอ๋อยังเคี้ยวอ๋อบอกบอก
เคี้ยวก่อนเคี้ยวก่อน
อ่ะน้อง
บอกรู้เรื่องด้วย
มาเดี๋ยวเดี๋ยวช้าๆนิดหนึ่งนะ
อ่ะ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 ช้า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 นิดนึงช้าช้านิดนึง
มาอยากอยาก
อ่ะให้ได้แล้วมั้งหมดแล้วมั้ง อ่ะให้ได้มั้งหมดแล้วมั้ง
ไอ้เพชร
ชอบไหมจ๊ะโอนิกิริ
คืออย่างแก้วเขาเคี้ยวนี่
<laughs> อาหารญี่ปุ่น
<laughs> โรยสาหร่ายหน่อยเนาะ
ใช่
เหมือนนะมันจริงในหน้ามันอะมันเป็นเขียวๆไง
สีเขียว
อ้าวกล้วยนั้นร่วงร่วงลงมา
แก้วเคี้ยวด้วยแก้ว
อ่ายังไม่หมดนะครับยังไม่หมดนะ
ตรงไหน
แก้วตาพี่ขอน้ำมันเลย
อุ้ย
อ่า
พ่นออกมาแล้วนะ
ถือบอลแล้วก็หันมาถ่ายรูป
<laughs> พ่นออกมาละ
ได้ไหม อ่ะลองถ่ายรูป
เด็กกินไม่เท่าไหร่หรอกแต่ตัวใหญ่กินเยอะอยู่
โอ้
เฮ้ยตัง ไปไปมุมแคบแท้ถอยหน่อย ถอยหน่อย มุมมันแคบ ไม่รู้จะกลัวนะสิ อืม
อันนี้ไหมเปลือกนะ อุ๊ย ร่วง อ๋อ
โอเคเอาป้อน
มีแต่เปลือก
ป้อนยัง
มีแต่เปลือกนะ
อืมมันหยิบได้จริงเนาะ
ไม่มีมันร่วงพี่เต้ยเขี่ยเปลือกให้มันดิ
ไม่เคยว่าว่าอันนี้มันเขาหยิบได้ใช่ไหม
เอา เปลือก เอาไม่เอา
เขาเขาเลือกเขาไม่เอา
เนี่ยเลือกละเห็นเห็นเห็นข้าวปั้นไงมันก็เลยเลือกไม่เอาเปลือก เอาอะไรเปลือกกับข้าวปั้น
อร่อย
เอาเปลือกไปเอาเปลือกไป ไปเอาสิ
ของเวลาเคี้ยว
มึงมันทิ้งเปลือกเลยเมื่อกี้
ที่หนึ่งเม็ดก็หยิบได้เลยไอ้
ก็เขาก็เก่งอะตัวนี้ไงเขาไม่ได้แก่ เขาเขียนไม่หยิบได้เลย
ขอเวลาเคี้ยว
กินได้ไหม
เคี้ยวก่อนปันบอกน้องเคี้ยวหน่อย
น้องน้องตัวใหญ่ให้ได้ไหม
ก็ อ่ากิจกรรมกิจกรรมนี้นะครับก็ อ่าเราก็ต้องดูด้วยเนาะว่า คือเวลาเราเสริมให้อาหารไปเนี่ยไม่อ่าอาหารเวลาเรากินเราก็ต้องออกกำลังกายด้วยนะครับ ไม่ใช่ว่ากินอย่างเดียวเนาะบางทีเวลาเวลาเราให้อาหารเสร็จปุ๊บควานก็จะพาเดินออกกำลังกายเป็นประจำอยู่ อ่า
ไอ้ก๊อกน้ำข้างหน้า มีก๊อกน้ำข้างหน้า
ห้องน้ำมี
กินเก่งเนาะ
เดี๋ยวเดี๋ยว
กินเป็นหมดเลย
ของพี่เป็นหมด
เออ บางบ้านไม่กินนะ
กินเป็นเม็ดก็ได้
บางบ้านกินไม่เป็น
กินหมด
จุ๊บก่อนส่งจุ๊บยัง
จุ๊บเร็วจุ๊บ
จุ๊บเร็ว
อ่าจุ๊บ
อันนี้ให้กล้วย
จุ๊บอีกจุ๊บอีก อีกทีอีกทีอีกที จุ๊บอีก เออ
ไหนแก้มแก้มน้องอยู่ไหนแก้มแก้มอยู่ไหนแก้ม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 อยู่ไหนแก้ม บางบางครั้งไม่กินหัวอาหารนะคะเขาจะเขาจะกินไออาหารเสริมเนาะคำนึงแล้วก็เนี่ยหญ้า
กินหญ้า
เข้าไปด้วย
หืม
กำลังหาหญ้า หาหญ้าไปกินด้วย
ไม่มีให้เก็บใช่ไหม
ฮะ
เดี๋ยวเก็บเอาตรงนู้นไงตรงนู้น ตรงนู้นมีหลายๆก้อนอยู่ตรงนั้นละ
ก็อยากได้ขี้สดไงที่ออกมาทันที
โอ้ยไม่ทันพี่หรอก ตกปุ๊บพี่ก็เก็บแล้ว
หาไม่ได้หาหาดูว่ามีกล้วยอยู่ข้างในไหม จุ๊บหน่อยได้ไหมจุ๊บหน่อยจุ๊บหน่อยจุ๊บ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 เก็บเซน kiss kiss แล้ว kiss kiss
เก็บ เพราะว่ากินเป็นเม็ดได้ เป็นกินได้ทุกเชือก
ไม่เก่งอย่างนี้
หัดต้องหัดเยอะหัดหัดยากไหมครับอยากให้กิน
แก้มอยู่ ไหนแก้มแก้มแก้ม
ก้อนก้อนอย่างนี้
แก้มอยู่ไหนแก้ม
ไม่นะคะ
แก้ม
ของของบ้านหนูนี่กินได้หมด
มันไม่ใช่แก้มหนูนะแก้ม
กินแบบไม่ใส่กล้วยก็ได้
อืม เนี่ยเขาเอางูบนตัวตลอดเวลาเลยไอ้ตรงต่อมต่อมอะไรนะ ต่อมฮอร์โมนเนี่ย
ใช่ ต่อม
นี้เราก็
ถ้าตัวผู้ก็ต่อมน้ำมัน
ในในในส่วนของสุขภาพเนาะแล้วก็ในส่วนของอาหารเนี่ยก็จะ
ตัวเมียก็ต่อมอะไรต่อมฮอร์โมนเหรอหัวหน้า
กัน
มีการจัดการ
ก็ต่อมเดียวกัน
ต่อมเดียวกัน <laughs> แต่ถ้ามีน้ำมันตัวนั้นคือมีลูก
กับ นะครับโดยโดยโดย หนึ่งเราสามารถ ดูพฤติกรรมช้างดูสุขภาพเขาได้สอง
ติด <laughs> ถ้าบ้านนี้นะไม่รู้
อืม
พี่สังเกต
แม้กระทั่งเรื่องอาหารเนี่ย
ถ้าท้องมันตัวเมีย
ตั้งแต่
เราก็สามารถที่จะ
มันจะไหล
อืม
ทำเองได้
เคยสังเกตนะ
เพราะมันเป็นอาหารที่หนึ่ง
บาง
ตอน
เราหาได้
บาง
เนี่ย
ง่ายช้างกินได้และมี
ตัวก็เป็น
ใช่แต่
ประโยชน์กับ
แต่ตัว
บางบ้าน
ตัวช้างนะครับ
เมียบางอืม
ไม่รู้เนาะ
น่าจะประมาณนี้
บางตัวตัวเมียบางบ้านมัน
ครับผม
ผสมติดแล้วมันจะไหล
มีคำถามไหม
อืม
ตัวเมีย
บ้านพี่นี่แหละถ้าผสมติดนี่ไหล
แต่ก็ happy เนาะ
ตัวเมีย
happy ช้างก็ชอบนะครับอาหารแบบนี้
อืม ถ้าไม่ติดนี่ไม่ไหลเนาะ
แต่ทั้งนี้นั้นเหมือนพี่ตากบอกนะครับจะต้องมีการออกกำลังกาย ถ้ากินมากไปก็ อาอาจจะมีปัญหาเรื่องอ้วนได้
ฝากกดไลค์ กดแชร์ช่องน้อง Kaewta Family ด้วยนะคะสำหรับวันนี้แม่ต้อยขอปิดคลิปไว้เพียงแค่นี้นะคะสวัสดีจ้า
นะครับเพราะอาหารข้นเหล่านี้คือหนึ่งหอมอร่อยเนาะแต่ก็จะมีแทรกไปด้วยคือพลังงานที่สูงอาจจะต้องมีการออกกำลังกายเพื่อส่งเสริม